สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีมและ WellcoM Product Training อีกครั้งค่ะ วันนี้บีมมาพร้อมกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่ชื่อว่ารุ่น ดับเบิลยู สามสามสามสอง ค่ะ เป็นแบบ QWERTY Slide Bar ส่วนฟังก์ชันการใช้งานจะน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวตามบีมและ ดับเบิลยู สามสามสามสอง ไปเลยค่ะ ฟังก์ชันที่น่าสนใจของรุ่น ดับเบิลยู สามสามสามสอง นี้ ฟังก์ชันแรกคือ QWERTY Keypad ค่ะ ทำให้เราสะดวกในการพิมพ์ข้อความไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส หรือ เอส เอ็ม เอส ก็จะมีความรู้สึกว่าการพิมพ์ข้อความบนมือถือไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป ในการพิมพ์ข้อความภาษาไทยจะเป็นเรื่องง่ายๆ เนื่องจากปุ่มของรุ่น ดับเบิลยู สามสามสามสอง นี้ เรียงอักษรภาษาไทยเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกเพื่อให้ง่ายต่อการหาตัวอักษรภาษาไทยค่ะ ง่ายกว่าเดิมเลยใช่ไหมคะสำหรับการพิมพ์ข้อความ ฟังก์ชันที่น่าสนใจต่อมาคือฟังก์ชัน Blacklist ค่ะ Blacklist คืออะไรนั่นเหรอคะ Blacklist คือโปรแกรมที่ไว้สำหรับบล็อกหมายเลขที่เราไม่ต้องการรับสาย โดยขั้นตอนเริ่มที่ไปที่เมนูการโทรค่ะ จากนั้นเลือกตั้งค่าการโทรทั่วไปค่ะ เลือก Blacklist ค่ะ จากนั้นเลือกเปิดโหมดการใช้งานค่ะ ทีนี้เราไม่อยากรับสายใครก็เมมหมายเลขลงไปได้เลยนะคะ ฟังก์ชันที่น่าสนใจต่อมาคือฟังก์ชัน เอ็ม เอส เอ็น Messenger ค่ะ ฟังก์ชัน เอ็ม เอส เอ็น Messenger คือโปรแกรมที่ใช้พูดคุยติดต่อสื่อสารบนโลกอินเทอร์เน็ตที่นิยมที่สุดในโลก ลูกเล่นมากมายที่น่าสนใจเช่น สามารถตั้งตัวการ์ตูนไอคอนได้ ตั้งเสียงแปลกๆได้ ทำให้การแชทของเรามีความเพลิดเพลินสนุกมากขึ้นในระหว่างการพูดคุย เรามาเริ่มขั้นตอนแชทกันเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมที่น่าสนใจคือโปรแกรม Facebook ค่ะ โปรแกรม Facebook เป็นสังคมออนไลน์แบบโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ได้รับความนิยมอีกแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งเราสามารถทำการติดต่อสื่อสารกันได้หลากหลายรูปแบบ เช่น การโพสต์ข้อความต่างๆ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร หรือรู้สึกอย่างไร ก็ลองโพสต์ลงไปเลยค่ะ โปรแกรมที่น่าสนใจต่อมาคือโปรแกรม Twitter ค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมและโด่งดังไม่แพ้กันในบ้านเราณขณะนี้ ไม่ว่าเราจะคิดถึงใคร ทำอะไร อยู่ที่ไหน หรือรู้สึกอย่างไร เราสามารถโพสต์หรือส่งข้อความสั้นๆ ยาวไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษรต่อครั้ง ส่งไปยังผู้รับบนสังคมออนไลน์ได้ Twitter สามารถเป็นกระบอกเสียงให้เรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เจ๋งไหมล่ะคะ Facebook และ Twitter เนี่ย ฟังก์ชันที่น่าสนใจต่อไปคือฟังก์ชัน Motion Sensor ค่ะสำหรับ Motion Sensor นี้จำเป็นจะต้องเข้าไปเปิดการใช้งานของ Motion Sensor ก่อนนะคะ โดยเข้าไปที่เมนูตั้งค่าค่ะ จากนั้นเลือกตั้งค่า Motion ค่ะ จากนั้นทำการเปิดการใช้งาน Motion Sensor แบบต่างๆได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเปลี่ยน Wallpaper เปลี่ยนเพลง หรือปิดเสียงนาฬิกา ก็เปิดการใช้งานได้ตามใจชอบเลยนะคะ ทีนี้เราก็เช็คเปลี่ยนได้ตามอารมณ์เลยนะคะ อ้าว เรามาเช็คเช็คเช็คกันเลย
เหมือนสายใยบางบาง หากเราต้องจากกัน
นอกจากนี้ยังมีวิธีการปลดล็อกเครื่องอีกนะคะ โดยวิธีการปลดล็อกเครื่องของ ดับเบิลยู สามสามสามสอง นี้จะใช้วิธีการสไลด์ขึ้นเพื่อปลดล็อกค่ะ และสไลด์ลงเพื่อล็อกเครื่องค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะวิธีการปลดล็อกเครื่อง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับโทรศัพท์ ดับเบิลยู สามสามสามสอง รุ่นนี้ Qwerty Slide Bar หวังว่ารายละเอียดการใช้งานคงถูกใจทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับท่านใดที่มีคำถามหรือปัญหาสงสัย สามารถโทรศัพท์หรืออีเมลมาหาบีมได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอด้านข้างนี้นะคะ กลับมาพบกับบีมและ WellcoM Product Training อีกครั้งสำหรับวันนี้บีมต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ